Start recording โอเค เริ่มนะครับ เมื่อกี้ลืมอัดหน้าจอไปเริ่มใหม่อีกแล้ว วันนี้ยังเป็นเรื่องของน้ำนะครับ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของน้ำเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาตรวจสอบคุณภาพน้ำกันนะครับ วันนี้นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาเลยนะครับ จากคราวที่แล้วที่ไปสำรวจเนาะ ด้านบนจะมีตารางอยู่นะครับ หาก่อน หน้านี้ ตอนนี้ทุกคนต้องอยู่หน้านี้นะครับ ใครยังไม่อยู่อยู่หน้านี้ ไปหาหน้านี้มา วันนี้จะส่งหน้านี้นะครับ วันนี้เราจะส่งหน้านี้นะครับ อ่า ใครไม่ทันบ้าง ไปแล้วนะ
ไปเลยครับ
จะเก็บน้ำมาจากสามแหล่งนะครับ เราจะหาขวดใสๆนะ มาเก็บน้ำสามแหล่ง แหล่งที่หนึ่งจะเป็นน้ำที่เราดื่มในบ้านของนักเรียน นักเรียนดื่มน้ำอะไร นักเรียนเอาน้ำนั้นมา ฟังอย่างเดียว ตอนนี้ยังไม่ต้องทำ ไม่ต้องไปหาของ ฟังอย่างเดียว หนึ่ง หาจากน้ำที่เราดื่มนะครับ สอง น้ำที่ผ่านการใช้ ดูช่องที่สองนะ ตอนนี้อยู่ช่องที่สองนะครับ ช่องแรกเป็นน้ำที่เราดื่ม น้ำที่นักเรียนดื่ม ช่องที่สองเป็นน้ำที่ผ่านการใช้วงเล็บซักผ้า เราจะใช้น้ำซักผ้าในช่องที่สองนะครับ อันนี้ซักผ้าบ้านไข่บ้านมันไปเก็บน้ำมานะครับ ใครที่ซักวันนี้ก็ไปเก็บน้ำได้ ใครที่ซักตอนบ่ายก็ไปเก็บน้ำได้ ใครซักพรุ่งนี้ก็ไปเก็บน้ำพรุ่งนี้มา แล้วสามคือน้ำที่ผ่านการใช้เหมือนกันนะครับ แต่ครูจุดจุดจุดไว้ให้ แสดงว่าเป็นน้ำอะไรก็ได้ที่ผ่านการใช้แล้วในบ้านของนักเรียน
น้ำในห้องน้ำได้ไหมครับ
แล้วแต่ที่ผ่านการใช้แล้ว
น้ำที่
แล้วแต่น้ำล้างจานก็ได้ น้ำล้างรถ น้ำล้างเท้า น้ำล้างพื้น น้ำถูพื้น น้ำอะไรก็ได้ที่ผ่านการใช้แล้วในบ้านของนักเรียน ตามสภาพที่นักเรียนอยากเก็บมา อันนี้ช่องแหล่งน้ำนะครับ หาช่องนี้นะ เดี๋ยวจะส่งไปให้โจทย์ตอนนี้ยังไม่ต้องโจทย์
แล้ววิธีการตรวจวัดตรวจยังไงครับ
เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก อันนี้ช่องแหล่งน้ำนะ จะเติมแบบนี้ ช่องต่อมากลิ่น เธอเก็บน้ำมาใส่ปุ๊บ อันดับแรกเธอเปิดและดมกลิ่นก่อน น้ำที่น้ำที่ใช้ดื่มเนี่ย กลิ่นมันเป็นยังไง มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็เติมลงไปนะครับ น้ำที่ผ่านการใช้ซักผ้าเนี่ยมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่น เติมลงไปแล้วสุดท้ายก็เติมลงไป
ผมได้แต่กลิ่นที่ปากครับ
อันนี้นะ เติมลงไป เสร็จแล้ว
ได้แต่กลิ่นที่ปากครับ
อะไรนะ ไม่รู้ เติมเอง ตอนนี้ยังไม่บอกนะ บ้านใครบ้านมัน ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปสีนะครับ สีเนี่ย นักเรียนก็ใช้การสังเกตเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีสีอะไร สีดำ สีเทา สีขุ่น สีใส เติมลงมานะครับ จากสามที่เนาะ เสร็จแล้วช่องถัดมาช่องที่สามคือความใส ความใสเนี่ยต้องทำการทดลองคือ เอาน้ำที่อยู่ในขวดนะครับ มาวางไว้ ทับตัวอักษรไปหาสมุดอะไรก็ได้ที่เขียนหรือว่าแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นี่แหละ เอามาวางอยู่ข้างใต้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาขวดน้ำเนี่ยมาทับไว้ แล้วก็ก้มมองดู อันนี้ตาเรานะ ตาเรา ก้มมองดูผ่านลงไปเห็นตัวอักษรไหม ถ้าเห็นตัวอักษรชัดเจนก็เขียนมาที่ช่องความใสเนี่ย เห็นตัวอักษรชัดเจน ถ้ามองไม่เห็นตัวอักษรเธอก็เขียนเลยมองไม่เห็นตัวอักษร โอเค อ่ะ ใครงง ตอนนี้ให้สามช่องนี้ก่อน ใครงง เดี๋ยวจะไปช่องที่สี่
วันนี้หนูไม่ได้ซักผ้าค่ะ
ช่องที่สี่จะงงกว่าเดิม อะไรนะครับ
วันนี้หนูไม่ได้ซักผ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไปซักวันอื่นก็ได้ ค่อยไปเก็บวันอื่น
ซักตอนเช้า
อ่า ใครซักแล้วพรุ่งนี้ค่อยเก็บน้ำซักผ้าวันมะรืนก็ได้ค่อยมาเก็บ สามช่องนี้ใครงง คุณจะไปช่องสุดท้ายแล้วนะ อ่า ช่องสุดท้ายคือการตรวจกรดเบสของน้ำนะครับ
เก็บน้ำส้วมได้ไหมคะ
ได้แล้วแต่เธอ ต่อไปกรดเบสนะครับ ช่องสุดท้าย อ่า ช่องสุดท้ายนี่ตั้งใจฟังดีๆนะครับ เพราะเป็นความรู้ใหม่ กรดเบสคืออะไร กรดเบสคือคุณสมบัติของความเปรี้ยวและความฝาดของสารนั้นๆ วัตถุใดก็ตามที่มันเปรี้ยวมันจะเป็นกรด อย่างเช่นมะนาวบ้านนักเรียน มะนาวเนี่ยมีความเป็นกรด มีสมบัติกัดกร่อนได้ดี
น้ำส้มสายช
ถูกูต้องน้ำส้มสายชูอย่างเงี้ยเป็นกรด ส่วนสารใดที่มีความฝาดจะมีความด่าง สารใดที่มันฝาดนะ จะเป็นด่าง หรือว่าเราเรียกว่ามันเป็นเบส ใช้ความว่าเบสก็ได้ ใช้ความว่าด่างก็ได้เหมือนกัน ซึ่งค่าของมันนักวิทยาศาสตร์ตีออกมาเป็นตัวเลข มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบสี่ ครึ่งหนึ่งของสิบสี่คือเจ็ด เมื่อไหร่ก็ตามมันอยู่ที่เจ็ดแสดงว่ามันเป็นกลาง
มันดื่มได้ไหมคะไปตรงกลางอ่ะ
น้ำที่เราดื่ม น้ำที่คุณภาพดี น้ำที่เราดื่มได้ จะมีสมบัติเท่ากับเจ็ดเป๊ะเลย พี เอช จะต้องเท่ากับเจ็ด เดี๋ยวน้ำบ้านใครเป็นสีม่วงขึ้นมาแล้วก็มีปัญหาเลยทันที น้ำที่ดีนะครับ จะมีค่า พี เอช เท่ากับเจ็ด เป๊ะเลย น้ำที่ดีคือน้ำที่เราควรดื่มนะ ดังนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาเลยเอาเรื่องของกรดเบสเนี่ยมาศึกษาแล้วก็เอามาใช้ น้ำสะอาดบ้านเราต้องมีค่า พี เอช เท่ากับเจ็ด ส่วนถ้าเป็นน้ำที่มีรสเปรี้ยวอย่างเช่นมะนาว จะมีค่าความเป็นกรดอยู่ประมาณสอง น้ำโค้กมีความซ่า มีเป็นเป็นน้ำเป็นกรด ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยเธออย่าดื่มน้ำโค้กเยอะนะ เพราะว่าน้ำโค้กเนี่ยมันเป็นกรดดื่มเข้าไปเนี่ยมันไปทำลายกระเพาะ เพราะว่ามีสมบัติการกลัด กัดกร่อนต่างๆ ซึ่งน้ำโค้กเนี่ยอยู่ประมาณสองประมาณหนึ่งเนี่ยแหละ ดังนั้นดื่มเยอะไม่ดีนะครับ ส่วนกรด นอกจากนี้นะมันไม่ใช่มีแค่อะไรที่ดื่มได้นะ มันมีอย่างเช่น น้ำยาล้างห้องน้ำบ้านของเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยฟองฟู่เลย ไอ้พวกที่เกิดฟองที่มันกัดพื้นได้เนี่ยมีความเป็นกรดนะครับ ต่อไปเบส เบสที่เราเจอบ่อยๆในชีวิตเราก็คือน้ำสบู่ พวกนี้เป็นเบส ถ้าใครเอาน้ำที่อาบน้ำมามีสบู่ละลายเยอะๆเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีหนึ่งได้ แต่ครูไม่บอกว่ามันมีเลขค่าเท่าไหร่ มันจะต่างกันนะครับ อันนี้คือความเป็นกรดเป็นเบสเนาะ อ่า ตัวอย่างกรดเบสที่เราเจอในชีวิตประจำวัน น้ำเปล่าบ้านเราที่เราดื่มบริสุทธิ์เนี่ยมันต้องเท่ากับเจ็ด เดี๋ยวรอดูเลยว่าน้ำบ้านใครมีค่าเท่าไหร่ เสร็จแล้วปุ๊บ
ครูครับ
ครับ
นมมีกรดด้วยเหรอครับ
ไม่รู้ เดี๋ยวไปจุ่มกันเอง น้ำย่อยเราในกระเพาะของเรานะ มีความเป็นกรด ดังนั้นเวลานักเรียนไม่ทานข้าวเนาะ เราจะรู้สึกปวดท้องจังเลย ทำไมปวดท้องล่ะ เพราะว่ากรดอ่ะมันกัดกระเพาะเรา มันมีค่าเท่ากับหนึ่ง น้ำย่อยในกระเพาะเราเนี่ยนะ น้ำมะนาวมีค่าประมาณสองเนี่ย พี เอช มะเขือเทศมี พี เอช ประมาณสี่ กาแฟมี พี เอช ประมาณห้า นมนี่เกือบเป็นกลางละ มีความเป็นกรดนิดๆ มีค่าเท่ากับหก น้ำทะเลมีความเป็นเบสแล้ว สบู่บ้านเราเป็นด่างเป็นกรด เออ เป็นเบสแล้ว เป็นเบสนะครับ เป็นเบสหรือเป็นด่างก็ได้เนาะ อ่า แล้วก็ยาแอมโมเนีย ยาต่างๆ ยาพารา พวกนี้เป็นเบสหมดเลยนะ ยากระเพาะอาหารอย่างเงี้ย
ครูครับ
ตากระต่ายบิน ครับ
แสดงว่าอาการก็มีอันเดียวสิ เป็นน้ำบริสุทธิ์
เดี๋ยวจะรู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ประมาณนั้น น้ำบริสุทธิ์จะมีค่า พี เอช เท่ากับเจ็ด แค่นั้น
เอาวันนี้ น้ำเกลือแร่เหรอครู
น้ำยาปรับผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นเบสนะครับ
ไม่ใช่
โซดาไฟพวกนี้เป็นเบสแก่มากเลย แรงมากกัดผิวเราได้
ครูครับถ้าน้ำถ้าน้ำเกลือแร่อะครับ มันอยู่ตรงกลางไหมหรือว่ามันอยู่
ไม่รู้ไม่รู้
ซ้ายขวา
เดี๋ยวให้ไปทดสอบกันเอง อยากเล่นอะไรก็ไปเล่น เดี๋ยวก่อน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เราจะไม่ได้เอาทุกอย่างมาชิม
ไม่เปิดกล้องเหรอ
อันไหนเปรี้ยวเนี่ยก็เอามาชิม
เล่นเล่นเล่น
ไม่ใช่ เราจึงออกแบบเครื่องมือที่ใช้ทดสอบกรดเบส เราอยากรู้ว่าน้ำบริเวณไหนสะอาด สะอาดจริงไหม ดื่มได้ไหม เราจะใช้กระดาษมาทดสอบ เราเรียกกระดาษนี้ว่า Universal Indicator ก็คือในมือนักเรียนนั่นแหละ แผ่นเล็กๆสีเหลือง ที่ทุกคนได้ไป ที่ทุกคนได้ไป เดี๋ยวรอรอบถัดไปจะได้รับอุปกรณ์อะไรไปอีกเนาะ ครูจะเตรียมให้เท่าที่เราเตรียมได้เนาะในการเรียนออนไลน์นะครับ Universal Indicator เป็นแบบนี้ เป็นกระดาษนะครับ เสร็จแล้ว จริงๆแล้วในห้องวิทยาศาสตร์เรามีตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ามาโรงเรียนก็จะได้ใช้เนาะ แต่ครูเอาส่งให้เธอที่บ้านไม่ได้ มีประมาณ ห้า ตัว ตัวละหลายพันนะครับ เราเรียกมันว่า pH meter จุ่มลงไปในน้ำเลขจะขึ้นมาทันทีเลย ไม่ต้องไปดูสีนะครับ แต่ตอนนี้เราจะใช้ Universal Indicator นะครับ ตรงนี้เป็นกระดาษสีๆนะครับ ทำไมครูบอกว่าอย่าให้ไปโดนมือเธอนะ เกิดอะไรขึ้น เพราะมือของเรามีเหงื่อ เหงื่อในมือนักเรียนนี่แหละ เหงื่อของนักเรียนเนี่ยเป็นกรดชิมดูมันจะเค็มๆ ถ้ามือที่เปียกเหงื่อไปหยิบปุ๊บกระดาษจะเปลี่ยนสีทันที ค่าจะผิดเพี้ยนละ อ่า ตรวจมันก็ผิดละ ดังนั้นนะครับ เวลาใช้เนาะหาไม้มาเขี่ยๆก็ได้
ตรวจได้ครั้งเดียวเหรอครู
ครับ ใช้ได้ครั้งเดียว ต่อนะครับ
ครูบอกว่ามันตรวจได้สามครั้งไม่ใช่เหรอมันมีสามครั้งอะครูต้องตรวจแบบไหนครับ
เราจะใช้การจุ่ม อ่าเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไง จะจุ่มลงไปในน้ำนั้นๆ หรือนักเรียนไปเอาหลอดดูดมา ไปหาหลอดดูดสักหนึ่งหลอดมาหยดลงไปนะครับ ถ้าใช้แบบเทลงไปอย่างเงี้ยมันจะท่วมเต็มเลย นักเรียนค่อยๆเอาหลอดดูดเนี่ยจุ่มลงไป แล้วก็เอามาหยด หยดเดียวแค่นั้น หรือว่าสองหยดประมาณนั้น แล้วสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามน้ำที่นักเรียนเก็บมานะครับ แล้วเราจะเอามาเทียบกับตารางค่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีกระดาษแผ่นนี้ให้เนาะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ในไลน์นะครับ ได้สีอะไรก็มาเทียบ เธอก็จะรู้เลยน้ำบ้านเธอเนี่ยที่เธอดื่มทุกวันเนี่ยมี pH เท่ากับเท่าไหร่กันแน่ ถ้ามันเปลี่ยนไปสีม่วงเนี่ยไปบอกพ่อแม่ได้เลย โอ้ยกินไม่ได้แล้วตอนนี้เราจะตาย ถ้ามันดีนะครับ มันควรจะมีค่า pH ประมาณเจ็ดเนาะ น้ำที่เราดื่มได้นะ แต่น้ำที่เราใช้แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยน pH ไปเลย ยิ่งไปโดนสบู่หรือว่าโดนผงซักฟอกเนี่ย pH มันจะเปลี่ยนหมดเลย ดังนั้นจะต้องไปเก็บค่ามานะครับ แล้วก็มาเทียบกับกระดาษสีนะครับ ตัวอย่างของ pH meter เออ pH Universal พวกเนี้ยกลุ่ม pH ที่มันเปลี่ยนสีได้ indicator พวกนี้นะ ที่เราเจอในชีวิตประจำวันนะ ง่ายๆคือน้ำอัญชัน น้ำอัญชันเป็นตัวอย่างของ indicator ที่เราเจอได้ มันเปลี่ยนสีเมื่อกรดเบสเปลี่ยน น้ำอัญชันแต่เดิมมันเป็นสีม่วงแบบนี้
อ๋อบีบมะนาวใส่ไงครู
อ่า ใส่มะนาวใช่แล้วครับ มะนาวเป็นกรด มันจะเปลี่ยนสี มันเปลี่ยนสีทันทีเลยแบบเนี้ย
เป็นสีม่วง
ใช่ มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นอีกสีหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวันเนาะ
ผมไม่รู้นะเนี่ย
อ่า แต่วันนี้เราจะเทียบสีกับตารางนี้นะครับ
ผมเคยทำแล้ว
เดี๋ยวจะส่งภาพนี้ไปในห้องไลน์นะครับ วันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้เราจะส่งงานชิ้นนี้มาให้ครูนะครับ ส่งแบบนี้เป๊ะเลย เราจะเก็บน้ำมาจากสามแหล่ง เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะแหล่งที่หนึ่งมาจากน้ำที่นักเรียนใช้ดื่ม
ไว้ฉีกใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ แหล่งที่หนึ่งมาจาก
ไว้ฉีกใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกฟังก่อน แหล่งที่หนึ่งมาจากน้ำที่ใช้ดื่มนะครับ แหล่งที่สองมาจากน้ำที่ผ่านการใช้แล้วเป็นซักผ้านะครับ ส่วนแหล่งที่สามเนี่ยเป็นน้ำที่ผ่านการใช้แล้วจุดจุดจุดเติมมาเองนะ อันนี้แล้วแต่คนไม่เหมือนกัน เธอจะเอาน้ำอะไรก็ได้ เสร็จแล้วช่องต่อมาคือกลิ่น เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็ใส่ไปนะครับ สีใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ ความใสเมื่อกี้บอกไปแล้ว ดูผ่านตัวหนังสือนะ มองเห็นตัวหนังสือชัดไหมหรือไม่ชัดนะครับ แล้วสุดท้ายกดเบสตรงนี้นะครับ กดเบสตรงนี้นักเรียนจะต้องหั่นกระดาษแผ่นนี้เป็นสามแผ่น ใครไม่มีกรรไกรก็ฉีกค่อยๆฉีกนะ ระวังมืออย่าเปื้อนเหือด้วยนะ เสร็จแล้วแต่ละอันเนี่ยนักเรียนก็เอาน้ำมาหยดใส่หยดใส่หยดใส่สีมันก็จะเปลี่ยนไป แล้วนักเรียนเขียน พี เอช ให้ครูด้วยนะครับ
หยดใส่มือแล้วก็เอามาจับได้ไหมคะ
ได้ได้แต่มือต้องสะอาดนะ ล้างให้เรียบร้อยเช็ดให้แห้งนะครับ พี เอช ต้องเท่ากับเจ็ด เออ พี เอช เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ขอโทษ แล้วแต่เธอจะตรวจวัด เธอก็ไปดูเลขมานะครับ เดี๋ยวจะให้ตารางเทียบเลขนะครับ พี เอช เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ก็เติมมาสามค่า แตกต่างกันหมด แล้วอย่าลืมอีกหนึ่งอย่าง กรุณาเขียนชื่อตัวโตๆแบบนี้ด้วย และเลขที่ชั้น กรุณาเขียนชื่อตัวโตๆแบบนี้ด้วย ใครจะตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ ใครจะดีไซน์เพิ่มก็แล้วแต่ ใครจะเขียนชื่อแหล่งน้ำติดขวดมาก็ได้ ใช้ขวดเปล่าๆสามขวดนะ หรือว่าบ้านไม่มีนะ ไปยืมอะไรก็ได้ที่มันเป็นภาชนะอื่นๆก็ได้ ขวดใสๆไม่มีไปใช้อันอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับ ที่มันตักน้ำเก็บน้ำได้เนาะ แก้วที่ไม่ใช้แล้วก็มาใช้ได้แล้วแต่ โอเค ตอนนี้ใครงงอะไรให้เวลาถามเชิญครับ อ่ะ ตอนนี้ให้เวลาถามครับผม
ครูคะอธิบายอีกรอบได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโออัดย้อนหลังนะครับ ใครไม่ทัน ให้ไปดูคลิปอัดย้อนหลัง
ครูคะติดเลขที่ขวดด้วยเหรอคะ
ใช่ ถ้าไม่มีติดนะ ถ้าไม่มีเทปติดนะครับ ก็เอา
ใช้สีเมจิกได้ไหมคะ
อ่า สีเมจิกเขียนติดขวดเลยก็ได้ หรือว่าเอากระดาษตั้ง ตั้งอิงไว้เฉยๆก็ได้ ภาพนี้จะถูกส่งมา นี่คืองานหนึ่งชิ้นเนี่ย งานหนึ่งชิ้นคืองานนี้เลย เดี๋ยวใครเข้ามาช้าฟังไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปฟังในคลิปย้อนหลังเนาะ เดี๋ยวครูส่งให้ตอนเที่ยงนี้แหละ
ครับ เอากระดาษวางเลยใช่ไหมครับ วางตรวจสีเลยใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวค่อยทำ
ตรงที่ถ่ายรูป
เดี๋ยวให้ออกห้องนี้ก่อน ใครไม่มีคำถามออกแล้วไปทำได้เลย เดี๋ยวจะส่งข้อมูลทุกอย่างเข้าไปในไลน์
ต้องฉีกไหมครับต้องฉีกไหมครับ
ฉีก ฉีก ฉีกเป็นสามชิ้น อ่าใคร
ครูคะแล้วกระดาษต้องเอากาวติดเหรอคะ
ไม่ต้องเอากาวติดค่ะ เอาวางไว้เฉยๆค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแค่นั้นแล้วก็เอาไปทิ้งได้เลย แล้วก็เอาแผ่นนี้มาส่งครูนะครับ หรือใครมีกาวที่บ้านก็เอาติดได้เลย
จับผมใช้มือถุงมือได้ไหม
แล้วแต่ได้หมด ใครที่มีกาวที่บ้านก็ติดให้ครูก็ได้ ใครมีเทปใสก็ติดมาให้เลยก็ได้ แล้วก็เอามาส่งนะครับ เดี๋ยวจะเรียกส่งงานเนาะ วันที่เอามาส่งนะ พร้อมแบบฝึกหัดนะครับ แผ่นนี้นะ อย่าฉีกออกมานะ ห้ามฉีก
แผ่นสีเหลืองเหรอคะ
แผ่นสีเหลืองอะฉีกได้เป็นสามชิ้น แต่ห้ามฉีกกระดาษแผ่นใหญ่เนี่ยออกมาจากแบบฝึกหัดนะ ต้องเอามาส่งครูที่โรงเรียนนะ
เอาวางแล้วก็เอาหยดแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็ทิ้งเลยใช่ไหมคะ กระดาษสีเหลือง
สีเหลืองๆเหรอใช่
ครับถุงมือติดกาวของผม
แต่ถ้าไม่ทิ้งก็ ถ้านักเรียนมีกาวก็เอาติดกาวมาส่งครูได้ด้วยก็ดี ถ้ามีกาวที่บ้านนะ ใครมีเทปก็เอาติดเทปมาเลย อ่า ตอนนี้ใครถามอะไรอีก ใครไม่มีอะไรสงสัยแล้วออกได้เลยนะครับ ใครไม่มีอะไรสงสัยออกได้ไปทำงานส่งได้เลย ใครมีสงสัยอะไรถามต่อ
คุณครูขา
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเอาเราตรวจเสร็จแล้วเราเอาใส่ถุงแล้วเขียนชื่อว่า น้ำที่ใช้ดื่มแล้วก็เอาเก็บไว้ได้ไหมคะ
ได้ได้แล้วแต่ใส่ถุงก็ได้ อ่าทำมา ใครไม่ได้กระดาษสีเหลือง มีหากระดาษสมุดอะไรก็ได้มาเขียนติดนะ ไม่ใครไม่มีกระดาษอะไรฉีกกระดาษสมุดมาเติมทำ อ่า ใครงงถาม ใครไม่งงออกไปทำกิจกรรมได้เลยครับ วันนี้มีแค่นี้ ใครงงก็อยู่ต่อถามได้ ใครไม่งงก็เชิญจัดการ ไม่ได้เปิดไมค์คุณสุภา
ครับให้ผมจับได้ไหมครับ
ได้ได้ อ่า เชิญจัดการเลยครับไปเก็บน้ำ
ถ้าเราไม่ได้ซัก ไม่ได้ซักผ้าแล้วเหรอ
ไปเก็บน้ำมาก่อน ก่อนที่จะตรวจทุกอย่างทุกคนต้องไปเก็บน้ำมาก่อน ตอนเนี้ย ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหลายเนี่ยทุกคนต้องออกไปเก็บน้ำก่อน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว